การเปรียบเทียบความแตกต่างงานวิจัยในชั้นเรียน ตัวอย่างงานวิจัยในชั้นเรียน วิจัยเรื่องที่หนึ่ง การพัฒนานักเรียนสมาธิสั้นด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์ วิจัยเรื่องที่สอง การศึกษารายกรณีเด็กชายฤทธิพรภูเฟื่อง เรื่องการรังแกเพื่อน ประเด็นการเปรียบเทียบความแตกต่างจะมีด้วยกัน ห้า ข้อนะคะ หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ สอง ระดับชั้นผู้เรียน สาม ความสำคัญและที่มา สี่ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ห้า จุดมุ่งหมายของงานวิจัย ประเด็นที่หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิจัยเรื่องที่หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้คือกิจกรรมสร้างสรรค์ วิจัยเรื่องที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้คือสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประเด็นที่สอง ระดับชั้นผู้เรียน วิจัยเรื่องที่หนึ่ง นักเรียนอยู่ในระดับชั้นก่อนปฐมวัย ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง วิจัยเรื่องที่สอง นักเรียนอยู่ในระดับประถมศึกษาชั้นป หก ประเด็นที่สาม ความสำคัญและที่มา วิจัยเรื่องที่หนึ่ง นักเรียนไม่ค่อยนิ่งในขณะปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ นักเรียนต้องให้ผู้สอนนั่งใกล้ๆอยู่เสมอ วิจัยเรื่องที่สอง ความสำคัญและที่มา เด็กชายฤทธิพรภูเฟื่องชอบแกล้งและรังแกเพื่อนเป็นประจำ เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย วิจัยเรื่องที่หนึ่งจะใช้เครื่องมือคือการจัดกิจกรรม การบันทึกข้อมูล วิจัยเรื่องที่สองจะใช้เครื่องมือคือ แบบสังเกตพฤติกรรม แบบใบงานกิจกรรม แบบสอบถาม ประเด็นที่ห้า จุดมุ่งหมายของงานวิจัย วิจัยเรื่องที่หนึ่ง จุดมุ่งหมายคือเพื่อพัฒนาความสามารถของผู้เรียนที่มีสมาธิสั้น ให้มีการพัฒนาได้เหมาะสมกับวัย สอง เพื่อพัฒนานวัตกรรมในการฝึกสมาธิให้กับนักเรียนที่มีสมาธิสั้นให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น วิจัยเรื่องที่สอง จุดมุ่งหมายคือเพื่อให้รู้จักการควบคุมอารมณ์ของความต้องการเอาแต่ใจตนเอง สอง เพื่อให้ปรับตัวเข้ากับเหตุการณ์และบุคคลอื่นได้ สาม เพื่อให้มีสติสมาธิในการเรียน ค่ะ จัดทำโดยนางสาว niramon kajonsak ค่ะดิฉันนางสาว niramon kajonsak ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ